สวัสดีครับ วันนี้พบกับการรีวิว Adidas Cf Swift Racer มาเริ่มกันที่พื้นรองเท้าเช่นเดิมเลยนะ ตอนนี้ผมได้ลองเอาไปเทสเรียบร้อยแล้วโดยการวิ่ง 7 กิโลเมตร งั้นจะมาบอกระหว่างการวิ่งแล้วก็รีวิวไปด้วยเลย ตัวพื้นครับ แน่นอนเป็นเทคโนโลยีที่ก็โอเคอ่ะ มันนุ่มใส่มาในตัวราคาถูกอยู่เยอะเหมือนกัน ก็คือเทคโนโลยี Cloud Foam นั่นเอง ก็จะเป็นพื้น Cloud Foam ทั้งแผ่นเลย แบบนี้ ส่วนข้างใต้ครับ ก็จะเขียนคำว่า Cloud Foam อยู่ด้วยนะ แต่ตอนนี้จะเหลืองๆหน่อยว่าผมได้เอาไปเทสวิ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้างบนครับ ก็จะเป็นหน้าผ้าแบบนี้ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยยืดนะ แต่มันก็ยืดครับ แต่มันไม่ค่อยยืดครับ แต่น่าจะร้อนใช้ได้เลยทีเดียว เพราะว่าดูจะไม่ค่อยจะระบายได้ดีสักเท่าไหร่เลย ตัวข้างหลังจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ แบบเป็นโฟมนุ่มๆอยู่ แต่ตรงเนี้ยจะแข็งๆหน่อย รู้สึกเจ็บหน่อยเวลาวิ่งนะ ก็เนี่ยครับ ลายก็จะเป็นสกรีนสไตล์ของ Adidas สีขาวแบบนี้เลย ทั้งเท้าข้างนอก แล้วก็เท้าข้างใน ส่วนด้านบนครับ เป็นเชือกชนิดกลม แบบนี้เลย ลิ้นครับ เป็นเนื้อผ้าเดียวกับตรงนี้เลย Adidas Cloud Foam ข้างในก็จะเป็นบอกป้ายแท็ก บอกไซส์ บอกอะไรต่างๆ บอกความยาวเท้าครับ แล้วข้างในตรงนี้ ข้างในพื้น ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ค่อนข้างนุ่มดีนะทุกคน แต่ไม่หนาครับ นุ่มแบบพอดีพอดีนะตรงเนี้ย เอามาถึงส่วนการจะบอกว่าฟีลลิ่งการนำไปใส่วิ่ง รู้สึกยังไง มาดูตรงพื้นก่อนเลย จะเห็นว่ามันจะมี3แกนตรงนี้นะ ข้างซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางครับ ซึ่งเวลาวิ่งเนี่ย ไอแกนตรงกลางเนี่ย มันจะสัมผัสพื้นก่อนพวกนี้ คือเวลาวิ่งอ่ะ มันก็เลยจะอยู่แบบนี้ครับ มันจะพลิกไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวาซ้ายขวาได้เลยนะ เวลาวิ่งมันก็จะพลิกแบบนี้เลยครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะสัมผัสพื้นก่อนพวกนี้ เวลาวิ่งมันก็เลยจะ ตรงนี้มันจะไม่โดนไง เนี่ย ก็เลยจะอยู่แบบนี้ ซึ่งการวิ่งเนี่ยผมว่าไม่ค่อยอย่าเอาไปวิ่งเลย เอามาใส่ลำลองทำงานเดินเล่นอะไรแบบเนี้ยน่าจะสบายกว่านะ แต่ว่าส่วนตัวคือก็ไม่ได้สบายขนาดนั้น เพราะว่า ตัวพื้นมันรู้สึกว่าให้ความไม่มั่นคงยังไงไม่รู้อ่ะ ผมเองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยสำหรับคู่นี้นะ แต่ก็ ราคามันก็ถูกดีนะ ถ้าจำไม่ผิดก็ ราวๆ ประมาณ 2,000 อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่เกินนั้นครับ ยิ่งตอนเซลล์ก็มีถูกกว่านี้แน่นอน ก็ลองไปหาดูกันได้เลยนะ สำหรับผมก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วย ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะรีวิว ของต่างๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ